ก็มาพบช่อง Sorawit เช่นเคยนะ วันนี้ผมก็ได้ไปซ้ำศพคนในหมาป่าเดียวดายมา คือผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการซ้ำศพนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูโปรไฟล์ของเขาก่อน แป๊บหนึ่ง กดหาในตรงนี้ดีกว่า นี่นี่เฮ้ย กดรายชื่อเพื่อน เออ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้ลบเพื่อนผมไปแล้วยัง นี่ครับ ชื่อว่าแบะจิ๋มครับ โอ้โห ชื่อโคตรเท่ โคตรตึง โคตรเฟี้ยว โคตรอันตราย ก็เนี่ยเฟซของเขานะ ถ้าใครจะไปหาดูก็ไปดูได้นะ คือเขาก็เล่นเก่งอยู่ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปตอนที่ผมไปลองซ้ำศพเขาเลยไปเลยครับคลิปเดี๋ยวผมให้ดูแต่ช่วงที่ผมซ้ำศพนะ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็พันยา แล้วก็รีบไปยิง แต่ไม่ใช่คนนี้นะ เออ แล้วผมก็ซ้ำไป คือผมจะมาแกล้งคนที่ใส่เสื้อสีแดงนะ สีแดงฝั่งตรงข้ามแหละ เออ เดี๋ยวให้ดูคนนี้นะ คนนี้ เนี่ย คนนี้ที่ผมยิงไป ครับ แล้วผมก็มายิงคนผู้หญิงได้ คนนี้วิ่งมาแล้วก็ยิง แล้วผมก็ซ้ำศพเขาอีกเช่นเคยนะ โอเค ถ้า แล้วแต่ผมก็ได้ขอโทษไปแล้วนะ ผมก็ได้ขอโทษเขาไปแล้ว นี่ แล้วผมก็แอคไป คือไม่ได้มีเจตนาที่จะซ้ำศพจริงๆอ่ะ ตอนนี้ผมตาย แล้วก็ไอ้คนที่ผมสุ่มมาโดนยิง แล้วก็เขาก็ย่อนะ แต่คนนี้ก็ซ้ำศพ คนที่ผมซ้ำศพไปแหละ เออ ไม่ดิ ผมซ้ำศพคนผู้หญิง แต่คนผู้ชายน่าจะโกรธนะ เออ แล้วผมก็แอดเพื่อนไป คือผมแอดคนผู้หญิงไปด้วย แต่คนผู้หญิงไม่รับ โอเค ตอนนี้ ผมก็ปาระเบิดไป แล้วคนผู้หญิงก็ตายระเบิด แต่ผมซ้ำคนผู้ชาย แต่เพราะเหยื่อของเราคือคนผู้ชายนั่นเอง ไม่ใช่คนผู้หญิง มาดูตานี้ก่อน ผมก็โดนยิงตายแล้ว ไอคนนี้เน็ตมันไม่ดี เออ คนที่ผมสุ่มมา แล้วคนผู้ชายก็ยิงมาได้ แล้วก็วิ่งมาซ้ำศพผม แต่ศพหายไปไหนไม่รู้ โอเค ตาต่อไปมาแล้ว จากวันนี้ผมก็มองซ้ายขวาหน้าหลัง ก็วิ่งมายิงตัวผู้หญิงก่อนเลย แล้วยิงไป แล้วก็วิ่งออกซ้ายมา แล้ววิ่งไปหาตัวผู้ชายแล้วโดนลูด แล้วยังไงผมก็ตั้งไอ้โบมาจังหวะนี้สาดขวาแต่ผมยิงไม่โดน สีเด้งเลยครับ โดนซ้ำศพคืนก็ไม่เป็นไร ถือว่าเล่นขำๆไป ตอนนี้ก็ยิงตัวก่อน แล้วก็มีตัวมาเข้าหลัง โอเค และหลังจากนั้นผมก็เชิญเขามาใน เชิญเขามา เออ ผมแอดเพื่อนเขาไป แล้วหลังจากนั้นผมก็ ผมก็สร้างห้องเลย คือไม่พูดทำเพลงอะไรเลย เข้ามาปุ๊บสร้างห้องปั๊บเลย เดี๋ยวให้ไปดูคลิปกัน แต่ ไม่ได้เล่นแบบจริงจงจริงจังอะไรขนาดนั้นนะคือผมจะไปแกล้งแพ้อยู่แล้วแหละผมจะไปดู reaction เขาว่าจะทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับเพื่อนๆ โอเคก็รอโหลดไปก่อน ผมเป็นคนที่ตัดต่อไม่เป็นนะขอโทษด้วยโอเค คือผมก็บอกไปแล้วว่าเล่นปืนอะไรก็ได้ ผมก็นอนยิง คือผมจะมาแกล้งแพ้อยู่แล้วแหละนะแล้วเขาก็ยิงผมแล้วก็ซ้ำศพ คือผมก็ไม่ได้โกรธอะไรหรอกเพราะว่าไอคลิปเกี่ยวกับการซ้ำศพเนี่ยผมทำเป็นรอบที่2แล้วนะรอบนี้ รอบแรกผมทำไปประมาณแบบ2 ปีที่แล้วอ่ะที่ผมทำไป ลองไปหาดูกันได้นะแต่ผมไม่บอกหรอกว่าอยู่ตรงไหน โอเคตอนนี้ผมก็ซื้อมา ผมก็วิ่งมาแล้วก็เห็นเขาแล้วผมก็เปิดไปนิดนึงแล้วก็ให้เขายิง จากนั้นผมก็ตายแล้วเขาก็ซ้ำศพ ก็ถือว่าไม่เกินไป แล้วตอนนี้ผมก็ยิงพยายามยิง แล้วผมก็ยิงได้ หลังจากนั้นผมก็ ย่อให้เขา แล้วก็ให้ดอกไม้ แล้วก็ตาเมืองพีคนะ มาดู ก็ดูเขาอีกเช่นเคย แล้วผมก็ปาดหัวไป แล้วก็ผมก็ไม่ทำอะไร แล้วเขาก็ส่งอีโมจิ ไอ้นั่นอะมาให้ผมไอ้ที่แบบ เยียบอะ แล้วเขาก็มาดูกันตานี้ คือผมมา นี่หลังจากตานี้เหมือนเขาจะไม่ซ้ำแต่เฮ้ยซ้ำดีกว่าไหมวะแล้วก็ซ้ำไป ตานี้โคตรตลก มาดูกัน ตานี้คือผมตั้งใจวิ่งไปตายอ่ะแต่ผมยิงไม่โดน แล้วก็ให้เขายิง จากนั้นเขาก็ สะบัดซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วก็ผมก็กดอีโมจิไป ตาลงสีนะ มาดูกัน ก็ตั้งวอ คือผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงให้โดนอยู่แล้วคือผมปิดไอ้นั่นอะไอการเล็งอัตโนมัติอะผมปิดไปให้เขายิงผมให้ตาย แล้วก็ตานี้ ผมก็ซื้อปืนมาตามปกติเลย แต่ตานี้จะมีสิ่งที่พิเศษกว่านะ มาดูกันเลย ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ วิ่งพยายามออกไปให้ได้เอ้ยปล่อยสักทีดิวะ จากนั้น ไม่นานมันก็ปล่อย แล้วผมก็วิ่งไป พอผมวิ่งไปเสร็จผมก็ไปท้าเขาว่าเฮ้ยนายมาเล่นแบบไฮไลท์กันไหม แต่ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะยิงอยู่แล้วแหละ ผมก็วิ่งมา มองหน่อยเขาอยู่ไหน จะได้ไปท้าเขา แล้วก็วิ่งไปเลยครับจังหวะนี้ วิ่งไปก็เจอเขาแล้ว แล้วผมก็ต่อยเรียกเขา เฮ้ย นาย นายมานี่หน่อย มานี่หน่อย เออ นาย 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 เดี๋ยวเราทิ้งปืนไกลแล้วนะ เฮ้ย มาเล่นไฮไลท์กัน มามามา แล้วเขาก็อยู่หลังไอ้บอลผมเขาก็บอกเฮ้ย มาดิ ผมก็ตั้งไปเลย แต่ผมก็ทำให้แพ้นะ เออ ผมก็ทำให้แพ้อยู่แล้ว แล้วก็ยิงผมมา คือถ้าผมไม่กดโอเรออนอะตายไปแล้ว แล้วก็ยิงผมได้ แต่รอบนี้เขาก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะครับ แล้วผมก็กดอีโมจิไปให้เขา โอเค เดี๋ยวผมให้ดูแชทตอนที่ผมคุยกับเขาเดี๋ยวไปดูตาสุดท้ายกันก่อน ตาสุดท้ายผมก็วิ่งไปตายวงเลย ไม่ทำอะไร แล้วเขาก็วิ่งมา แล้วก็ล่าหัวคมๆเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมให้ดูแชทที่ผมคุยกับเขานะ ไปดูกันเลย โอเคครับ นี่ก็เป็นแชทที่ผมแคปหน้าจอมาได้นะ ผมให้ดู ผมก็บอกไปว่า นาย เรามาทำคลิปเฉยๆ แล้วเขาก็บอกว่าว่าไงครับ แล้วผมก็บอกว่า ไม่ได้มีเจตนาที่จะซ้ำศพแต่ผมพิมพ์ผิด แล้วเขาก็ถามว่าคลิปอะไร แต่ผมก็ไม่ได้ตอบนะ แล้วเขาก็บอกว่าครับไม่เป็นไร แล้วผมก็ถามความรู้สึก ว่าคิดยังไงกับคนซ้ำศพ เขาก็บอกว่าโกรธจัดเลย แล้วผมก็บอกไปว่าที่เราสร้างห้องเมื่อกี้จะดูว่าสามตาแรก ว่านายจะมีความรู้สึกยังไง แล้วเขาก็บอกว่าซ้ำคืนฮะแต่ผมก็บอกไปเขาไปว่า ผมก็ไม่ได้แน่ใจนะว่าคลิปนี้จะได้ลง YouTube ไหมเพราะตอนเนี้ยผมก็ไม่ได้คิดจะลงอ่ะ เออ ผมลงไปทำเล่นๆอ่ะ แล้วเขาก็ขอโทษผมนะ คือเขาก็นิสัยดีใช้ได้แหละ ผมก็ไม่เป็นไรครับ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมไปดู แล้วผมก็บอกเดี๋ยวผมดูก่อนว่า จะตัดต่อได้ไหม แล้วเขาก็บอกว่า ผมไปแล้วนะ เจอกันใหม่ แล้วผมก็พิมพ์ไปว่าครับ แล้วผมก็บอกว่าขอโทษด้วยนะครับ แล้วเขาก็แชทไอ้นั้นคืนมา ไอ้ที่มันเป็นแบบส่งข้อความของเพื่อนในเกมอะเออ และหลังจากนั้นเขาก็ออกเกมไปเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ได้หลายอย่างเลย ก็คือเราไม่ควรไปซ้ำศพคนอื่นก่อน แล้วก็ ถ้าเราโดนซ้ำศพก่อนอะเราก็ไม่ต้องไปตอบโต้เจตนาอะไรเขานะ โอเค ผมฝากไว้แค่นี้แหละสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย